ทิพย์นะ
สวัสดีครับวันนี้ เอาเบิ่งหลานคนใหม่ครับผม
อนุมาผูมาเห็นแต่เด้อวันนี้
<laughs> เอาเบิ่งหลานขี้ดื้อคนใหม่บ่ครับ ชื่อน้องหนัง
น้องน้ำหอม
ชื่อน้องน้ำหอมครับผม
น้ำทิพย์กับน้ำหอม
เอื้อยเพิ่นน้ำทิพย์แถบขี้ลือ อันนี้ขี้ดื้อบ่ลองเบิ่งครับน้องน้ำหอมครับ
ยังไม่คิดดูคือกันเลย
กำลังนอนหลับโอ้ย โอ้ยหนาคือไผวะ
คือง่าย
บ่
สีผิวก็
คือยายตึงอ้วนตึงบ่ อ๋อ
ทรงผมข้างหนึ่งโกน
กำลังนอนหลับครับผม ได้จักมื้อแล้ว
มื้อที่9จ้ะ9 วันหนัก4 โล 3
เอ้าไสล่ะ
เนี่ยเอา
เอื้อยเพิ่นอยู่ไสล่ะเอื้อยเพิ่น
นี่
ไผ
ไปเบิ่ง
เอิ้น
ไปเปิดมุงเรา
ออกมาเลยพี่ออกมาเลยเอาเงินมาฝากกูพี่เขาผูกแขนเลยนี่
เริ่มมา เร็วเร็วเร็ว มาเบิ่งอนุผู้เห็นน้องน้อยแล้ว
เออ เดี๋ยวผูกแขนรับหลานคนใหม่กันครับผม
เสียบอาบน้ำแล้วมือเด้อ
แสบบ่เมื่อนำบ่แสบนี่หายปั้นบ่ หายปั้นบ่เด้อ ไอ้ปั้นหาอยู่บ้านเด้อไอ้ปั้น ซอยค่านม 2,000 บาท
ขอบคุณค่ะ
2,000 บาท
อนุผูกแขนให้
โอ้
นี่มาเบิ่งอนุเลยลงมาเร็ว
กึ๊บผูกแขนก่อน น้ำหอมน้ำหอมนี่ เฮ้ย คือนิ่มแต่ว่า เอ้าพูดอ่ะเอื้อยเพิ่นให้เวกๆแล้วพูดอ่ะ
นี่มาเบิ่งน้องไอ้ตัวนี้นะ
เอ้ย
อนุมานี่นี่กำปั้นก็มาเด้อ
เลี้ยงง่ายๆเลย
จะเสียบเด้อ ขอบคุณค่ะ เดินได้เลย อนุอุ้มบ่
จุ้งจุ้งโอ้บ่เป็น
เอ้า
เดี๋ยวสิเตรียมคิงเดี๋ยวสิหุ่นบ่ดี
เอา
เฮ้ยผู้ใดคือแอะอยู่หุ่น
เอาโมเอาเลยทุกคนเอาเลย
เออ
นี่มาเบิ่งอนุเอาช้างให้ได้นี่บ่เป็นบ่นี่โอ้ มาเบิ่งอนุเอาช้างให้นะเร็ว
เอ้าเร็ว
ช้างน้อยที่
ลักเอาน้องคนก่อนนะ เออ คืออะไรตึงมาครับ คือได้ตึงวันตึงเลย หนาเพิ่น
นี่มาเบิ่งอนุเอาน้องเลยเด้อนี่
นี่นะรักเอาน้องคนกันนะนี่ โอ้ย มันขี้ดื้อเฮ้ย เอ้า สิให้แข่งกันแล้วทีนี่
น้องบ่ให้
น้องเก่งเห็นว่าน้องว่าให้
จึง
เฮ้ยคือผู้ซื้อน้ำมนต์ไปจังซั่น
มันจะไปวัดมันจะไปวัดดูบท
<laughs> ไปวัดดูเออ ใส่ผู้ใดแง่ๆอยู่พุ่น ฮะ ให้แง่ๆอยู่นี่ เฮ้ย มาเบิ่งแน่นี่เอาหยังมาฝากนี่เฮ้ย
ให้อึงที่ให้เห็นหรอลูก
จึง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 สิกลับบ้านไปพุ่นเมื่อใดล่ะไปหายายตึง
อาทิตย์หน้าเราจะอายมา
ที่หนาวอ่ะโอเคโอเค
วันที่วันพุธหาเนี่ยหมอนัดไปอีก ไปทั้งสองคนเลยแล้วเนาะ
กลับก่อนกลับก่อน
นี่ อันนู้นไปกินข้าวบ่ลูก
น้ำหอมกลับก่อนเด้อ
กินข้าวน้ำข้นนี่
หลังตะมาใหม่เลยท่านก็ไปเจอกันอยู่บ้านไรตึง
จ้า
เฮ้ยตึงหึงอยู่ตึงหึงอยู่เนี่ยคุณ
มาตื้นเลย
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ โอ้กินทอดน้ำซ้ำ
ไปแล้วครับผม
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายลูกก่อนเด้อ
ไปแล้ววะที่นี่กลับแล้วเลย
นี
เฮ้ย่ โอ้ยไดโนเสาร์ไปนี่รักเอาก็นั่น
นี่
นี่ครับบ้านแสบขี้ลือ เย็นดีครับแค่ได้เย็นดีอยู่ นะครับบ้านโพน บ้านสาวผู้ไทย โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อันนี้มาพามาเบิ่งหลานคนใหม่ ชื่อน้องน้ำหอม โอเคครับเดี๋ยวรอเบิ่งวันโพนสักหน่อย เฮ้ย แสบขี้ดื้อลุกแล้วบัดนี้ เออคุณ ไผ ไผ ตื่นแล้ว สวัสดีจ้ากันสวัสดีจ้าเร็ว
จ้าสวยก่อน
ใส่น้อง
ไหน
ใส่น้องแสบเอา
โอ้โอ้โอ
<laughs> โว้ย
ให้นำได้รู้น้องให้ได้เลย
้ น่าน่าน่า
เออ
น่าจะน่าน่า เออปะก็โอ้
<laughs> นี่พ่อไปใช้แล้ว
พ่อไปงาน
ไม่เอาเลย
พ่อไปทำงานแล้ว
น้องตื่นเด้อเพื่อให้นะ
บังพัดลมบังพัดลม
เปิดร้านอยู่อ่ะเนาะ
เออเออดึงผม
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เปิดเดี๋ยว
โอ้อนูอนู
โอ้ สด
จือจือ
ใส่ละ
เจ็บงอแงพอเราเรียกนักเดี๋ยว
ใส่ละ คุณย่าแสบไปใส่ละ
คุณยายไปขม่วงอ่ะ
อ้อ เฮ้ย
นาเรียกหมาไม่รู้
เออ
ซื้อ
เฮ้ยปั้นกับมาตอนนั้นปั้นปั้น
ไอ้ปันกับมาได้ป่ะไปเบิ่งไอ้ปันปะ
ปั้นมาลักเอา เอาตุ๊กตาแสบแล้วเร็ว
เออเจอเจอ
เอาตุ๊กตาแสบแล้วเร็ว
ไปซื้ออะไร
<laughs> เห็นบ่อยปั้นลักเอาตัวหนึ่งเมื่อบ้าน
โอ้โอ้โอ้หนูไม่ได้เอ็ด
เจ้าของอีหลี
เออ
เบอร์ได้ล่ะนั่น
เราไปเอาไปเบิ้งไปต้องไปเบิ้งดูนี่
ปะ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 
บึ้งเอา
มือตาด้วย
เอา
เออน้องตื่นแล้วเบอร์
ตา
เออมือตาเบิ่งก็นะเฮ้ย ไอ้ที่สวยกว่ากันกับแสบขี้ดื้อนี่
เหมือนตาเนาะ
นั่นนั่นเบิ่งน้องตื่นน้องตื่นน้องให้ได้
เบิ่งทรงผม
<laughs> เป็นยังก็ได้ถากออกข้างเลย
หมอเพิ่นเอาเข็มเจียมไว้ปักไว้
โอ้
เข้ายา
หนูไปแต่เอ็ดเบิร์ดจ้ะป่ะ
<laughs> เสาท้ายแล้วเสาท้ายแล้ว
เนี่ย
ท้ายแล้วเว้ย ก็น่ารักเอาของเล่นคนกันนะ
นี่อันนู้นเอาอุลตร้าแมนเหรอ
เฮ้ยยังนี่วะ นี่
นี่
อุ้ยอนุกินพริก
เนาะ
เอาเร็วๆ
มันพริกแสบอยู่บนนี้ ใส่เฮ็ดจังไดกินอย่าบอกมาต้มมันสิบ่
เฮ้ย
อย่าบอกมาต้มมันสิบ่
เร็วเร็ว
เว้ยได้อุลตร้าแมนเหรอครับประเทศนี้
ไปเอาเร็ว
ได้อุลตร้าแมนแล้ว
เขาเอาดิ
ใส่เฮ็ดจังได เฮ้ยมีไดโนเสาร์พร้อม ไดโนเสาร์พร้อม
ไข่แล้วไข่ไดโนเสาร์ก็มี
ใส่ไข่มัน ใส่ไข่มันอยู่ใส่ <laughs> เฮ้ย นะชกมวยคนบากันนะมือนี้
โอ้ไม่เอาไม่เอา
เอา
ปูทิมดิปูทิมดิลูก
เอา
เออเออ เออเออเออทิพย์
เฮ้ย
ได้ซื่อๆเล็ก เอ้ยงงแงเลย
โอ้
ไปแล้วกลับแล้วท่านมาที่นี่กลับแล้ว
โอ้ บาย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 อนุ
บ๊ายบายก่อนเร็ว
น้ำเขาน้ำเมาซ้ำ
กลับแล้ว
บ๊ายบาย
บายบายก่อนบายบายอนุไม่เชื่อจะขี่มา
เอาไปอนุก่อนอนุจะไป
เออ
เด้อบายบายเร็วๆ
เออ
เออไม่เอาจะไม่เอาไม่เอา
งาน ไปแล้ว
จ้าจ้าจ้าไป
โอ้ย
กลับแล้วบ๊ายบายครับผม
ไอโนไม่กินข้าวด้วยคนเลย
เดี๋ยวกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวก็ไปเจอกันอยู่บ้านที่ตึง โอเคครับผม
เอา